ก่อนการรับชมเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อัปเดตของทางเพจ และถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดถูกใจให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆต่อไป สวัสดีครับลูกเพจที่รักทุกท่าน วันนี้แอดมีเรื่องผีมาเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องที่น้องพนักงานร้านสะดวกซื้อ เลข7เล่าให้ฟัง ผมอยู่ในหมู่บ้านขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง ในหมู่บ้านแห่งนี้แบ่งออกเป็นเฟสมากมาย และยิ่งเป็นหมู่บ้านใหญ่แล้ว ก็มีเรื่องราวที่จะให้เล่ามากพอสมควร ผมอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เพิ่งเริ่มสร้าง จึงได้รู้เรื่องราวต่างๆมากมายพอดู เมื่อไม่กี่วันก่อน ผมได้สั่งอาหารผ่านแอปร้านสะดวกซื้อ เป็นปกติที่จะต้องรอนาน ผมสั่งไปตอนเกือบจะสองทุ่ม ได้ของประมาณเกือบ4 ทุ่ม น้องพนักงานมาถึงก็บอกว่าขอโทษครับพี่ คนจดออเดอร์มันดันเขียนบ้านเลขที่เฟสผิดไป ผมบอกว่าไม่เป็นไรอย่าซีเรียสไม่ว่ากันขอบคุณมาก ซึ่งผมกับน้องพนักงานสาขานี้ค่อนข้างสนิทกัน เจอกันทุกวัน น้องมันก็ตอบกลับมาว่า ผมรออยู่ตั้งนาน ไม่มีใครออกมาเลยพี่ บ้านก็ปิดมืดหมด กดกิ่งก็ไม่มีใครเดินออกมาเลย ก็กำลังจะกดโทรหาพี่นั่นแหละ ผมยืนหันหลังอยู่กำลังจะกดโทร ก็ได้ยินเสียงว่ามาหาใคร ผมนี่สะดุ้งเลย หันไปเจอเข้ากับชายท้วมๆคนหนึ่ง ก็ยังดูอายุไม่มากนะ ยังดูหนุ่มอยู่ ยืนอยู่ข้างหลัง ตรงประตูบ้าน ผมเลยบอกเขาว่าเอาของมาส่งคุณลูกค้าครับ เขาตอบว่าของอะไรไม่ได้สั่ง ผมก็รีบขอโทษ แล้วหันหลังโทรหาพี่เมื่อกี้นี่แหละ ด้วยความสงสัยของผมก็เลยถามว่าไปส่งเฟสไหนมาล่ะ น้องมันก็ตอบมาว่าส่งเฟส2ครับ พอได้ยินแบบนั้นผมก็นิ่งไปแป๊บหนึ่ง แล้วก็บอกน้องมันว่า น้องขากลับเนี่ย อยากให้กลับไปดูบ้านหลังเดิมนะ อีกสักครั้งหนึ่งว่ามีคนอยู่ไหม แล้วถามยามด้วยนะว่ามีคนอยู่หรือเปล่า น้องมันก็ทำหน้างงๆครับ เราคุยกันแค่นี้ พอวันถัดมาผมสั่งของเหมือนเดิม น้องคนนี้ก็ได้มาส่ง อาหารให้ผมเหมือนเดิม ก็เลยได้คุยกัน ผมถามมันว่า น้องเรื่องเมื่อวานเป็นยังไงบ้าง น้องมันก็หน้าซีดทันทีเลยนะครับ ผมเลยรีบถามต่อว่าเป็นยังไงบ้าง เล่าให้ฟังหน่อย น้องมันก็เล่าว่า ผมกลับไปตามที่พี่บอกนะ ไปถามยาม แต่ยามไม่ยอมให้เข้าเฟสนั้น ผมเลยถามว่าทำไมล่ะ น้องเขาก็ตอบว่า ก็บ้านนั้นมันเป็นบ้านร้าง ตัวของน้องเองเขาก็งง เขายืนเถียงกับยามเลยนะ ว่าเมื่อกี้ ยังมีลูกค้าออกจากบ้านนี้อยู่เลยยังมาคุยกับผมอยู่เลย เขายังบอกเลยว่าไม่ได้สั่งของ ผมรีบถามต่อ แล้วรอบแรกเข้าไปได้ยังไง น้องพนักงานก็ได้บอกว่าพอดีผมมีออเดอร์ของบ้านในเฟส2อยู่3บ้าน ผมให้เลขที่บ้านลูกค้าคนอื่นไปครับ ผมก็ยังงงอยู่เลยเนี่ย ว่าจะไม่มีคนในบ้านได้ไง มันจะเป็นบ้านร้างได้ไง ผมเลยถามน้องต่อว่า แล้ววันนี้ได้เข้าเฟส2มาแล้วหรือยัง น้องเขาก็ตอบว่าได้เข้าแล้วผมถามต่อแล้วบ้านมันร้างจริงไหมล่ะ ถึงตรงนี้น้องพนักงานคนนั้นตอบผมแบบปากสั่นๆว่า มันร้างจริงพี่ พี่รู้เรื่องอะไรหรือเปล่า ช่วยบอกผมหน่อยสิ ผมเลยเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ให้เขาฟังเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ3 ปีก่อนในหมู่บ้านนี้ บ้านหลังนั้นที่น้องเข้าไปเจอแหละออกข่าวและลงหนังสือพิมพ์ด้วย เดิมทีมันเป็นบ้านของคู่รักที่เพิ่งย้ายมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ทั้งคู่ก็ทำงานช่วยกัน ดีนั่นแหละ พอย้ายมาอยู่ด้วยกันประมาณ 3-4 เดือนปัญหาเรื่องเงินมันก็คุกคาม รายจ่ายรายได้ไม่พอดีกันรายจ่ายมากขึ้นค่าบ้านค่ารถค่ากินค่าใช้ มันมากกว่า เมื่อก่อนที่อยู่บ้านตัวเองมีพ่อแม่คอยช่วยเหลือไม่มีค่าใช้จ่ายมากมาย แล้วยิ่งเหมือนโชคร้ายผู้ชายตกงานทำให้ปัญหาการเงินแย่ที่สุด ทั้งคู่ทะเลาะกันยกใหญ่ ผู้หญิงพูดว่าจะขนข้าวของออกจากบ้านหลังนี้ไปอยู่บ้านตัวเอง แผนแต่งงานที่จะแต่งด้วยกันก็ต้องสิ้นสุดลงแล้วในคืนนั้นเองระหว่างที่หญิงสาวนอนหลับหลังจากเก็บข้าวของเตรียมที่จะเดินออกจากบ้านหลังนั้นในตอนเช้า คืนนั้นเธอตื่นขึ้นเพราะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้นที่ชั้นล่าง จึงเดินลงไปดู เมื่อลงมาถึงด้านล่างภาพที่เธอเห็นทำให้เธอต้อง กรีดร้องและร้องไห้อย่างคนเสียสติ แฟนของเธอผูกคอตายอยู่ที่ชั้นล่างและมีจดหมาย เป็นจดหมายลาตายของแฟนเธอพร้อมข้อความว่า พี่ขอโทษที่ทำให้ทุกอย่างมันแย่พี่ไม่ได้ตั้งใจทำให้ทุกอย่างมันพัง พี่จะอยู่ที่นี่ตลอดไปบ้านของเรา พอน้องพนักงานได้ยินเรื่องราวที่ผมเล่าให้ฟัง หน้าน้องพนักงานคนนั้นถึงกับหน้าถอดสี และบอกว่า อ๋อ บ้านหลังนี้นี่เองที่ออกข่าวตอนนั้น ตอนนั้นผมอยู่ร้านฝั่งตรงข้าม พูดจบน้องก็ขอขับรถกลับร้านไป ตั้งแต่วันนั้นจนตอนเนี้ย ผมยังไม่เห็นหน้าน้องพนักงานคนนั้นเลย เห็นว่าขอลางานด่วน3 วัน ความรักเป็นเรื่องของคนสองคน ก่อนตกลงปรงใจมาอยู่ด้วยกัน ได้ศึกษากันดีแล้วหรือไม่ ความรักมันสวยงามเสมอ หลายคนมีโอกาสได้บอกรัก แต่ไม่เคยได้มีโอกาสได้บอกลามันเลย คนเราล้วนพบเจอจาก ล้วนอยู่ที่กรรม นัตถิกัมมังสมังพลัง แรงใดๆในโลกเสมอด้วยแรงกรรมนั้นไม่มี ดูจบแล้วถ้าชอบอย่าลืมกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ตอนหน้า กดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ อย่าลืม ขอบคุณครับ